เคยสังเกตไหมว่าอึของคุณมีสีแปลกๆบ้างหรือเปล่า ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงปัญหาสุขภาพ เจ็ด อย่างที่คุณควรระวัง อันดับแรกสีอึที่แปลกมากๆอาจหมายความว่าคุณมีกรดไหลย้อนได้ กรดไหลย้อนสามารถทำให้คุณรู้สึกเรอเปรี้ยวและเสียดท้อง ปัญหาที่สองคือท้องผูกซึ่งทำให้อึมีสีเข้มและแข็ง การดื่มน้ำมากๆและกินผักมากขึ้นช่วยได้ ถ้าอึเป็นสีขาวหรือซีดอาจเป็นสัญญาณของปัญหาตับ ลองตรวจเช็คกับแพทย์ทันที ท้องเสียเป็นปัญหาที่สามและทำให้อึเป็นน้ำได้ ถ้าเป็นบ่อยๆควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ก่อให้เกิดปัญหา ควรรักษาความสะอาดและดื่มน้ำเยอะๆ หากคุณพบอาการเหล่านี้อย่าลืมปรึกษาแพทย์ ดูแลสุขภาพของคุณเพื่อชีวิตที่ดีกว่า หากคุณชอบวิดีโอนี้กดติดตามเพื่อรับชมเพิ่มเติม